โจทย์ข้อ 11 เขากำหนดซิกมา i i ตั้งแต่หนึ่งถึง n เป็นหนึ่งสี่แปดห้าเนาะ แล้วก็ให้หาค่าตัวนี้นะคะ เราก็หาค่า n กันก่อนนะคะ ซิกมา i i เท่ากับหนึ่งถึง n เท่ากับหนึ่งสี่แปดห้านะคะซิกมา i i i ตั้งแต่หนึ่งถึง n ก็จะเขียนเป็น สูตรของมันก็คือ n ส่วนสอง n บวกหนึ่งใช่ไหม เท่ากับหนึ่งสี่แปดห้า เราก็จะได้ n กับ n บวกหนึ่งคูณกันเป็น สองเก้าเจ็ดศูนย์ นะ สองเก้าเจ็ดศูนย์ก็คือ สองเก้าเจ็ดนี่คือสิบเอ็ด คูณยี่สิบเจ็ด คูณสิบ สิบเอ็ด แล้วก็ตรงนี้ก็คือกลายเป็นสิบเอ็ด คูณเก้า คูณสามคูณสองคูณห้า นะคะก็คือห้าสิบสี่คูณห้าสิบห้า นะ n กับ n บวกหนึ่งคูณกันมีค่าเท่ากับห้าสิบสี่คูณห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็เทียบกันแบบ ตรงๆก็คือ n ก็คือห้าสิบสี่ และอีกค่าหนึ่งก็คือลบห้าสิบห้าแต่น้องดูบริบทสิ่งที่ ดูบริบทของมันนะคะ ตรงนี้มันหนึ่งกำลังสองลบสองกำลังสองบวกไปถึง n กำลังสองนะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ค่าแบบ ค่าที่ น่าจะตรงไปตรงมาที่สุดก็คือค่าค่าบวกนะคะเราจะใช้ n เป็นห้าสิบสี่ นี้เราก็มาดูนะหนึ่งกำลังสองลบสองกำลังสอง สามกำลังสองลบสี่กำลังสองบวกไปเรื่อยๆนะ หนึ่งกำลังสองลบสองกำลังสอง นี่ก็คือหนึ่งลบสอง หนึ่งบวกสองใช่ไหม นี่ก็เป็น สามกำลังสองลบสี่กำลังสอง นี่ก็สามลบสี่สามบวกสี่ใช่ไหม ก็ลบเจ็ดนะคะ ห้ากำลังสองลบหกกำลังสองก็เป็น รวมกันก็ลบสิบเอ็ดใช่ไหม คือ ห้าลบหกห้าบวกหก นะคะเป็นเลขตัวเลขลบนะ แล้วก็ขนาดของมันก็คือเพิ่มขึ้นทีละสี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะบวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆจนถึง ลบหนึ่งกำลัง n บวกหนึ่ง n กำลังสองนะมันก็จะเป็น ตัวสุดท้ายก็เป็น n ลบหนึ่งกำลังสองลบ n กำลังสองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น n ลบหนึ่งลบ n กับ n ลบหนึ่งบวก n นะอันนี้ก็คือ สอง n ลบลบสองลบของ สอง n ลบหนึ่ง แต่เรารู้ค่า n อยู่แล้วเนาะเราก็แทนไปเลยก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นห้าสิบสามกำลังสอง ลบห้าสิบสี่กำลังสอง นี่ก็จะเป็นลบ ร้อยเจ็ด ใช่ไหมลบร้อยเจ็ด เราก็จะได้พจน์ที่โจทย์ต้องการถามนะก็คือพจน์ที่พี่วงกรอบสีฟ้าไว้นะคะ พี่น้องพี่เปลี่ยนสิ่งที่โจทย์ถามมาเป็นไอ้วงสีฟ้านี้นะ เพราะฉะนั้นพี่จะทำให้ตัวเลขมันง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะคะพี่ก็จะบวกสี่ บวกสีบรรทัดสีแดงเข้าไปบวกสี่บวกแปดบวกสิบสอง บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวกถึงบวกหนึ่งร้อยแปดนะคะ ถ้าพี่บวกสองบรรทัดนี้น้องถ้าพี่บวกสองบรรทัดนี้พี่จะได้เป็นหนึ่ง ตัวแรกก็เป็นลบสามกับสี่ก็เป็นหนึ่งลบเจ็ดแปดก็หนึ่งลบสิบเอ็ดลบสิบลบสิบเอ็ดบวกสิบสองก็หนึ่ง ลบร้อยเจ็ดบวกร้อยแปดก็เป็นหนึ่งนะคะ น้องจะเห็นว่าเป็นเป็นหนึ่งบวกกันทั้งหมดนะก็จะมียี่สิบเจ็ดตัวนะคะเป็นยี่สิบเจ็ด มีทันไหมสี่แปดสิบสองร้อยไปถึงร้อยเจ็ดไอ้ร้อยแปดเนี่ย ก็จะมีเลขตัวเลขทั้งหมดอยู่ยี่สิบเจ็ดตัวนะ บรรทัดแรกที่เป็นที่พี่วงเป็นสีฟ้านะคะ บวกกับบรรทัดสีแดง มีค่าเป็นทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมีค่าเป็นยี่สิบเจ็ด นะแต่เราต้องการแค่สีฟ้าเพราะฉะนั้นเราก็หาสีแดงถูกไหมฮะ สีแดงสี่บวกแปดบวก สิบสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดตัวเนี้ย ก็มีค่าเท่ากับสี่นะพี่ดึงสี่ออกมาพี่จะได้เป็นหนึ่ง สองสาม บวกไปถึงยี่สิบเจ็ด ก็คือสี่ ก็ n ส่วนสอง n บวกหนึ่งเหมือนกันก็คือยี่สิบเจ็ดส่วนสอง ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งก็คือยี่สิบแปด ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด คูณกับห้าสิบหกนะนี่ตัวนี่คือตัวสีแดงเนาะ เราก็จะได้ว่า บวกกับตัวสีแดงซึ่งเบสแล้วมันคือยี่สิบเจ็ดคูณห้าสิบหก มีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ด ฉะนั้นพี่ก็จะเอา ยี่สิบเจ็ดกับห้าสิบหกย้ายไปฝั่งขวานะคะ ยี่สิบเจ็ดกับห้าสิบหกย้ายไปฝั่งขวาไปลบออกจากยี่สิบเจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดคูณกับ หนึ่งลบห้าสิบหก ก็คือยี่สิบเจ็ดคูณลบห้าสิบห้านั่นเอง ยี่สิบเจ็ดคูณลบห้าห้าก็คือหนึ่งสี่ลบหนึ่งสี่แปดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าไอ้พจน์ที่ วงสีฟ้าไว้ก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งสี่แปดห้านะคะ